ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม นายตรีรัตน์ สิริจันทโรภาส อดีตรองเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยและอดีตโฆษกคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าไม่อยากจะพูดแต่ทั้งหมดนี้เกิดจากการตระบัดสัตย์ของเพื่อไทยเพียงครั้งเดียว ย้อนการเลือกตั้งปี หกหก เป็นปีที่ประชาชนมีความหวังมากที่สุดเพราะเป็นชัยชนะของฝั่งประชาธิปไตยสู่การพยายามจัดตั้งรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงของเจ็ดพรรคการเมืองที่ตกลงกันว่าจะยืนต่อต้านเผด็จการ ร่วมกันโค่นล้มกลุ่มอำนาจเก่าที่ฝังรากลึกอยู่กับการเมืองไทยมายาวนานซึ่งแม้วันนั้นมีกลไกสวที่คอยสกัดกั้นแต่หากพรรคฝั่งประชาธิปไตยจับมือกันให้มั่นอะไรก็ทลายไม่ได้และฝั่งตรงข้ามถึงแม้ว่ามีสวสมัยลุงอยู่ในมือถึงจะช่วยดันตั้งรัฐบาลได้แต่ก็ไม่มีทางสร้างความเสถียรภาพได้จากการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ซึ่งในวันนั้นพวกเราถือไพ่ตายแล้วชนะทุกประตูแต่คุณกลับรอไม่ได้เพราะดีลที่มันช่างหอมหวานพาคุณพ่อกลับบ้านโดยคุณไม่รู้เลยว่ามันคือหลุมพรางที่กลุ่มอำนาจเก่าเขาวางเกมไว้ตั้งใจล่อคุณเข้ามาติดกับจุดมุ่งหมายมีแค่อย่างเดียวคือฆ่าส้มและแดง มาจนวันนี้พวกเขาทำสำเร็จฆ่าส้มยุบพรรคก้าวไกลตัดสิทธิ์พิธาและกรรมการบริหาร ฆ่าแดงปลดนายกนิก ปลดนายกอิงและส่งทักษิณเข้าคุก ผมพิมพ์ทั้งหมดด้วยความเสียดายและเสียใจเหมือนที่ประชาชนคนรุ่นใหม่ทั้งประเทศกำลังรู้สึกเพราะอะไรเพราะพวกเราตั้งความหวังกับรัฐบาล เอ็ม โอ ยู นั้นไว้มากว่าเราชนะแล้วเรามีความหวังกับประเทศไทยได้จริงๆความอกหักในวันนั้นมาสู่ผลการเลือกตั้งในวันนี้มันเจ็บช้ำน้ำใจลงลึกมาก และหวังจริงๆที่จะเห็นพรรคที่ต่อสู้กับกลุ่มอำนาจเก่ากลับมาจับมือสู้เพื่อความเปลี่ยนแปลงให้ประชาชนได้อีกครั้ง